ເຈົ້າຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ. ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ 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 ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ. ຈົ່ງອອກໄປ ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ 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 ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ. ຈົ່ງອອກໄປ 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 ອອກໄປ ອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ. ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ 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 ຈົ່ງອອກ. ເປັນແນວໃດລອຍ? ຖາມແຮງ.
ເປັນແນວໃດນາງ?
ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ.
ໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່? ນາງ ມີສະຕິເດີ.
ລອຍ ຂໍຈາກພະເຈົ້າເດີລູກເດີ.
ນາງ ເມື່ອຍຢູ່ ແມ່ເອີຍ ເມື່ອຍຢູ່ລູກ.
ອອກໄປເລີຍ ສັ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ. ໝາຍສຳຄັນຜູ້ທີ່ເຊື່ອ ເຂົາຈະວາງມືໃສ່ຄົນເຈັບປ່ວຍ ເຂົາຈະຂັບຜີອອກໄດ້ໃນນາມຊື່ຂອງເຮົາ ກໍຊື່ພະເຢຊູ. ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ ຈົ່ງອອກໄປໃນນາມພະເຢຊູ ອອກໄປແຕ່ຍິງຄົນນີ້ໃນນາມພະເຢຊູ. ຂໍພະເຈົ້າປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງຍິງຄົນນີ້ໃນນາມພະເຢຊູ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືນຕາລະກິນແລ້ວບັດນີ້.
ມີແຕ່ກິນກັບກິນ
ມືນຕາໄດ້ ມີແຕ່ກິນກັບກິນນະ.
ມີຖົງໃຫ້.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສັງເກດຕອນນັ້ນກັບຕອນນີ້ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ? ໂອ້ ບໍ່ຢາກພັນລະນານັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສັງເກດເນາະ ຄົນມາໃຫ້ກຳລັງແຮງໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫົວຂວັນເຂົາເຈົ້າເກັບໝາກຫຍ້າແລ້ວກອງໄວ້ໃສ່ພື້ນພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກິນຂະໜົມ. ຝຣັ່ງນ້ອຍກໍມາຫຼິ້ນພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຢ້ຽມຢາມຖามข่าวน้องหมวยพี่น้อง สวัสดี แม่นหยังสะมาลีอยู่อันนั้นน่ะ
มาจอบน้อง
พ่อน่ะคนไสเกาะ คนไสเกาะพ่อน่ะ เออ พี่น้อง
บ่แม่นลูก
ลูกเอ้ยบ่ไลเนาะ
โน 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 โน
ລູກສອດ ລູກສອດ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອາຈານຄົນງາມ.
ໂອ້ ຍິ້ມເປີຍໆ. ເຮັດພາເຂົ້າບໍ? ເພິ່ນວ່າເຮັດພາເຂົ້າກໍເຊົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝົດຕຸ ກິນເບິດສອງໝົກເລີຍ. ໂອ້ ກິນເບິດສອງໝົກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນແນວໃດນ້ອງໝວຍ? ຕອນຕາຂຽວນະຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ?
ໃຈບໍ່ຕົງເລີຍ.
ໃຈບໍ່ຕົງເລີຍ ແມ່ນຫຍັງໃຈບໍ່ຕົງ? ບໍ່ຮູ້ເມື່ອເລີຍ. ຮູ້ຢູ່ອີ່ແມ່ໄຫ້? ຫຶ? ຮູ້.
ແມ່ໄຫ້ໜ້າແຕກເນາະ. ແຄ່ນີ້ຍັງບໍ່ໄຫ້ນຳ.
ນ້ອງເອີຍ ເຫັນແມ່ໄຫ້ແລ້ວໝາກນາວແຕກພຸ້ນນະ. ດຽວນີ້ເດ້ ເປັນແນວໃດ?
ເຊົາ.
ເຊົາແລ້ວ. ບາດມັນອອກແລ້ວຄັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນໄປເບິດທົ່ວກະຕົນກະໂຕ ເຮັດຈັ່ງໃດຊິ ຄັນແລ້ວພາກັນຊ່ອຍກັນເກົາບາດນີ້.
ກິນນ້ຳຫຼາຍໆ.
ເອົ້າ ມັນເມື່ອຍເດ້ແມ່ເຖົ້າ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ເຮັດວຽກເລີຍເດີ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງນະ ນອນ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ
ນອນພັກຜ່ອນໂລດ.
ຢາແຮງ. ຢາແຮງ. ຍາຍເພິ່ນໄປສັກວັກຊີນມາ ແລ້ວເມື່ອຍ ເປັນວິນນະ.
ເອົາອີກແລ້ວ ຍ່າງອີກແລ້ວ.
ບໍ່ຍ່າງກໍຢ່າ ຍາຍເອີຍ.
ແມ່ໃຫຍ່ ເອົາໝູມານັ່ງໃຫ້ເຂົາວິນເກັບໃຫ້ ແມ່
ວິນເກັບຂອງຍາເລື່ອງເກັບ
<laughs>
ເກັບຂອງຍາແຕ່ວ່າ
อยากหยังบัดนี้ กินหยัง กินลูกชิ้น ลูกชิ้นหยัง
บ่แล้ว เพิ่นย้าน เพิ่นบ่จักแนว
ตื่นมาฮู้เมื่อมาแล้วก็คิดอยากพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ลูกชิ้นปลา แม่ใหญ่บอกนะโดยแน่ สาธุจ้ะ
บ่จักตะกี้นะ จักผู้ใด
แน่เบิ่งว่าตาเขียวใส่บ่
ย้านแล้วเนาะ
ย้านแล้ว
เขียวมาใส่แม่ แม่ก็ยังไห้งอ
แม่เลี้ยวมาก็เขียวใส่แม่ แม่มันไห้
แนมหาแม่เฒ่าสดว่าหมากนาวแตกว่าซั่น โลดแนมมาหาอีแม่โลด เฮาก็ฮู้เมื่ออยู่ว่ะ แต่ว่าเฮาบ่อยากอวยไป หากมันอวยว่าซั่น <laughs> เออ เพิ่นว่านะ ใจเฮาน่ะบ่ได้อยากอวยว่าซั่น แต่ว่ามันอวยไปว่ะ
เจ้าอวยมาบ่
เพิ่นย้าน
อวยไปหาแม่เฒ่าสดโลด นั่นหมากนาวน่ะแตกเยือกๆ ว่ะ
มันย้าน
มันย้าน
สดมันเห็นพระเจ้า แม่เฒ่าสดมันบ่เห็นดอก มันเห็นพระเจ้า
แล้วอวยหาแม่บัดนี้ อวยหาแม่ถามว่า อันฮู้เมื่ออยู่บ่ ฮู้เมื่อ ฮู้เมื่ออยู่ อีแม่ได้ยิน ฮู้เมื่อ อีแม่ไห้ <laughs> ตามหน้าตามหลังอันนี้ก็ ฮู้เมื่อบ่ อีแม่ไห้ ฮู้เมื่อ
ได้บัดนี้แบบบ่ได้ไห้นำลาวบ่
เฮาก็อยากไห้
บ่ได้ไห้
วานนี้เปลี่ยนกัน
เฮาอดว่าซั่น วานนี้เปลี่ยนกันไห้วานนี้
บ่เมื่อแล้วมันสิออกไปพุ้น
แม่น
แม่หาน่ะตัวเอง ไปจับมือไปหาปักโลด
โอ้ย ตาอีตน
พี่น้อง
ขับรถก็ยืน
น้องมวยน่ะตาอีตนบาดนี้
เออ ก็มาอยู่ดอก เอาเมือซะก่อนแล้ว ไปเอายาในเฮือนน่ะสิ
ผีหัวเผือนว่าซั่น
ในเฮือนน่ะยังอยู่
ยาฉีดน่ะเซาบ่
เซา เซาได
เนี่ยก็เอานำลาวฉีดติ
บอกอยู่ว่า แต่ว่า
เฮ็ดได้ขึ้นมาฝรั่งน้อยนี่นะ หุย สั่งเด้ โอ้ โอ้ แม่ก็ได้
ใส่ชุดหยังก็คือ
เป็นตาซังนะ
บ่าวแหลม มาหลิ้นนำฝรั่งน้อย
มันเต้นมาได้ยิน โอ้ย
เป็นบ่อื่นมันจะขึ้นให้
เห็นนำกันนั่นแหละ
ป้าน่ะสิไปสอนไอ้ป้าเสียงมา สอนแม่ใหญ่มา พอดีเรากานั่งนำ
เราว่าจะเอารถจักรมาแล้ว เราว่าเอารถวีโก้มา เอารถเราว่า
นี่ค่ะ
เราย่านตกคน
ความน่าฮักของนางซาร่า ซาร่านะพี่น้องเอ้ย ลูกสอดออสเตรเลีย
เอากระบะมาบ่
เป็นตาแพงบ่
ตาแพง น่าฮักเนาะ
โอ้ย ใครจะจื่อก็จื่อกว่า
เอาบ่แหลม เอาบ่น้องนะ
เอาจิ
เอาบ่ อยากได้บ่น้องนะ จักว่าซั่น
บ่ได้ไห้ ไห้บ่เป็น ไห้บ่ได้เป็นหยังวะ
มันสบายโตมันสิ
ปานนั้นมันยังว่าเฮานั้นบ่ได้อยู่ได้เซามา
แท้เนาะ ฮู้
มันนอนเฮาจับมาอุ้ม
เพิ่นไปอันซักยางแล้วข่อยเอานอน นอนแล้วข่อยเฮ็ดกินจนแล้ว โอ้ย ว่า
น่ะ น่ะ ฮู้จัง
เขาเว้าน้ำก็พู้น ไปเอาอยู่ห้วยพู้นมาใส่ ตื่นมามันยังได้ตำข้าว
ซาร่าเอ้ย เอ้ย มันฉลาด
อันนี้มึงเซ็นใช้ก่อนบ่ มึงได้
เอาให้ได้บ่กินนะ
อยู่นี่เลยเป็นหมู่
เออ บ่ลงเมือก็ได้ สาวอน ไปพี้แหละ
อธิษฐานโลดแหละ
พาซาร่าลงมานี่ อุ้ย พับตากระดาษงามแท้ๆ
3 เดือนพอดี
มื้อนี้นะ 3 เดือน 1 มื้อ
เอา มึงเฮ็ดได้มาบ่
วีดีมาส่ง
เออ เมือได้ดี
เมือแม่เด้
เออ
ช่างเด้
ซื้อมาอีกแล้ว นอนตื่นเลย
จักสิเพิ่นคุยกันหยัง ยืนกันเว้าอีกแล้ว ผู้ย่างกันเลย
ใครเห็นแม่น้องซาร่าเนาะ
เออ อันนี้นะแม่น้องซาร่าพี่น้อง อันนี้นะแม่เฒ่าน้องซาร่าพี่น้อง
ถ่ายย่างมาอยู่ถ่ายกันเป็นกู
เป็น
ให้เขาเบิ่ง
เป็นตุ่ม
เป็นตุ่มใส่ก้นพี่น้องเอ๋ย เป็นฝี อุ้ย อุ้ย บ่มักว่าซั่นพี่น้อง อัดไว้แล้วพุ้น
คืออุ้มลูกนี่
ใส่ชุดบนดอยงาม ใส่ชุดมากะแหล่ง สั่งเด้ซาร่าเอ้ย
เออ ให้ไผอยากอธิษฐานเนี่ยก็ได้บ่ เออ เข้าบ่เข้าก็อธิษฐานได้บ่
น้องซาร่า เอา สิเมือแล้วว่าซั่น
อันนี้มันอาบน้ำอาบในแล้ว แล้วก็
แน่
นี่
ลุงเขาบ่เอามา
แน่ ก็ให้เขาเอาขึ้นมาส่ง เอา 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 ซาร่าไห้แล้วพี่น้องเอ้ย เอา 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 อุ้ย ฝรั่งก็ไห้คือกันกับคนลาวเนาะ แอ แอ คือกัน
ฝรั่งกล่อมลูกบ่
เฮ้
ฝรั่งกล่อมลูก
เฮ้ สั่งเด้
เมือ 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 สนามเมือลง
เสี่ยวพี่น้อง เสี่ยวน้องอัม ใส่ลายๆ พี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามน้องมวย น้องมวยก็ซื่นสันและหลิ้นโทรศัพท์ได้แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วง เซาแล้ว ไอ้ยิ้มน่ะ อยากไปหาหน่อไม้แล้วบาดนี้ อ้าว พี่น้อง เออ เซาแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมวยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีจ้า